ความดันเนี่ยปกติมันจะต้องใส่ปลอกแขนใช่ไหม เขามีเซ็นเซอร์สามารถวัดได้เลยนะลำโพงเขาก็อยู่ด้านบนนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างก็จะมีไมค์รับเสียงนะพรีเมียมฟังก์ชันเยอะร้อยแบบกว่าการออกกำลังกาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับ smart watch สายสุขภาพแบบว่าจัดเต็มสุดๆเลยนะ ตัวนี้ฟังก์ชันให้มาโคตรเยอะ แต่ตัวเรือนเนี่ยยังคงลุคสปอร์ตสวยหรูดูดีเหมือนเดิมนี่โคตรโหดตัวนี้ แล้วมันจัดเต็มกว่า smart watch สายสุขภาพตัวอื่นๆ ทั่วไปยังไง แต่ก่อนอื่นมาดูตัวกล่องแล้วก็ของภายในกันก่อนดีกว่า นี่ก็จะเป็น Kavvo Cyber RH1 นั่นเอง ในส่วนของภายในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือตัวเรือนสายชาร์จ สวยหรูเลยตัวนี้ เขาก็จะมีตัวเรือนด้วยกัน 2 สีนะ สี gray แล้วก็สี black นอกจากสายจะต่างกันแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกสีต่างกันตัวกรอบเรือนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราเลือกเลย สีที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น gray นั่นเอง ใช้งานง่ายมากดูหรูหราไหม อันนี้แบบว่า smart watch สายสุขภาพจ๋าเลยนะ สายชาร์จมันเป็นวงกลมแบบนี้ ก็เพราะมันเป็นแบบ wireless นั่นเอง ไม่จำเป็นต้องมาเล็งแล้วนะ หน้าจอของตัวเรือนเนี่ยก็อยู่ที่ 1.39 นิ้วนะ TFT แล้วก็ในส่วนของ refresh rate จะอยู่ที่ 60 Hz ลื่นๆ เลยดูดิ โอ้โห แถมตัวเรือนนี่เป็นแบบว่า dual core ด้วยนะชิปของเขาอะ่ะ คือแบบไม่มีกระตุกไม่มีค้างเลยนะ ตั้งแต่ใช้มาเป็นไง เอาเรื่องความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ 360คูณ360 พิกเซล ถือว่าสูงสำหรับ smart watch แล้วนะ แค่นี้ก็คมกริบอยู่แล้ว ในส่วนของตัวเรือนเนี่ย ก็จะเป็น stainless steel บวก metal แล้วก็สายตรงนี้ก็จะเป็นซิลิโคนเกรดดีเลย หรือจะหาสายแบบว่าแฟชั่นเปลี่ยนก็ทำได้ง่ายๆเลยนะ มีหมุดอยู่ด้านบนด้านล่าง ตัวเรือนเนี่ยถึงแม้จะเป็นสายสุขภาพนะ แต่ไม่เทอะทะ แล้วก็ลุคสปอร์ตเหมือนนาฬิกาเข็มเลยมาดูใกล้ๆกันหน่อยนี่ก็จะเป็นในส่วนของเม็ดมะยมของเขานะทำมาได้แบบว่า smooth มากเวลาเราจะเลื่อนโหมดหรือว่าปรับตั้งค่าอะไรต่างๆ smart watch รุ่นก่อนๆเนี่ยมันก็จะมีแต่ว่าหมุนใช้งานฟังก์ชันไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้ใช้ได้เลย ส่วนปุ่มด้านล่างเม็ดมะยมเนี่ยมันก็จะเป็นคีย์ลัดในการเข้าสู่sport mode นะเขาก็จะมีมากกว่า100แบบเลย ดูโคตรเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้อยู่ไม่กี่แบบแล้วก็ขี้เกียจเลื่อนเยอะก็ไปตั้งค่า หรือว่าเซตผ่านตัวแอปเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะ แล้วก็กว่า100โหมดของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลื่อนดูมันก็จะมีพวกกีฬาทางน้ำหรือว่ามีแบบว่าพายเรือด้วยนะ ก็เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็น rate กันน้ำ IP68 สามารถใส่อาบน้ำใส่ดำน้ำเล่นน้ำได้หมดเลยนะ ก็กันน้ำนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้มันคุยสายรับสายได้อ้าวก็ต้องมีรูลำโพงกับไมค์ใช่ไหมลำโพงเขาก็อยู่ด้านบนนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างก็จะมีไมค์รับเสียงนะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเขาก็ซีลกันน้ำมาเรียบร้อย แน่นอนมีลำโพงกับไมค์เนี่ยเราก็ใช้ฟังเพลงหรือว่าฟังทุกอย่างจากมือถือผ่านตัว smart watch ได้เลยนะ ก็คิดซะว่ามันเป็นหูฟังอันนึงนั่นเองก็คือหูฟังมันก็มีลำโพงกับไมค์การทำงานตัวนี้มันก็เหมือนกันเลยนะ เราจะต้องไปเชื่อมต่อบลูทูธอีกทีหนึ่งเขาจะแยกกันนะ มันก็จะมีบลูทูธของตัวเรือนที่มันเชื่อมต่อกับแอป แล้วก็บลูทูธในการให้เสียงเนี่ยมันออกผ่านตัวเรือนอีกอันหนึ่งนั่นเอง ก็ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนลงมาใช่ไหมมันก็จะมีรูปสัญลักษณ์โทรออกตรงนี้นั่นเองเนี่ยเขาก็จะสามารถเมมเบอร์ได้หรือว่าจะกดเบอร์แล้วก็โทรเอาเองเลยก็ได้เหมือนกันนะ เป็นแบบว่าไมค์หรือว่าลำโพง มาที่การเชื่อมต่อแล้วก็ไปเชื่อมต่อบลูทูธปกติทั่วไปได้เลย ถ้าเกิดเราปิดเนี่ยเสียงมันก็จะไม่ออกมาที่ตัวเรือนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ยินเสียงหรือว่าอยากจะคุยผ่านตัวนี้ก็อย่าลืมมาเปิดนะครับผมเดี๋ยวลองให้ฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า จะคุมเพลงหรือว่าอยากจะเพิ่มลดเสียงผ่าน smart watch ก็ทำได้เหมือนกันตัวนี้เขาก็มีฟังก์ชันคุมเพลงมานะนี่กดแล้วก็เล่น นะ อันนี้จะเป็นเสียงจากตัวเรือนนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลง กดจาก smart watch ได้เลย ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเพลงนี่ ก็ทำได้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็กดหยุด ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง มาขนาดนี้แล้วใช้ควบคุมเพลงได้ก็ใช้เป็นชัตเตอร์หรือว่าใช้กดถ่ายรูปได้เหมือนกันนะ แล้วอีก 2 โหมดที่ smart watch ทั่วไปไม่มีก็คืออัตราการหายใจกับวัดความดันในเลือดนั่นเอง อัตราการหายใจเนี่ยก็คือ 1 นาทีเนี่ยเราจะหายใจประมาณสัก 10ถึง15 ครั้ง อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลด้วยนะ ก็ตารางตรงนี้เลยตัวนี้ก็สามารถวัดได้แล้วว่าความดันเนี่ยปกติมันจะต้องใส่ปลอกแขนใช่ไหมซึ่งตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์สามารถวัดได้เลยนะ แต่ว่าใช้อ้างอิงนะครับผมแต่ก็ถือว่าแม่นเหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเอ้ยค่านี้มันต่ำค่านี้มันสูงภายในแอปเนี่ยเขาก็บอกมาเหมือนกันว่าความดันที่เราได้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ normal หรือเปล่าหรือว่าปกติไม่ปกติตรงนี้เขามีบอกมาค่อนข้างละเอียดเลยนะภายในแอป แต่สำหรับคุณผู้หญิงเขาก็มีการ track ประจำเดือนหรือว่าการตกไข่ด้วยนะ ตัวเมนูหรือว่า interface เนี่ยเขามีให้เลือก 3 แบบนะ จะมีแบบวงกลมเป็นแบบ cloud หรือว่าเป็นแบบ list ปกติแล้วมันจะไม่ค่อยมีให้แต่งเล่นเองได้นะ ตัวนี้สามารถทำได้ด้วย ใช้แบบ list นี่ก็เท่ดีนะ แต่พอมาดูแบบ cloud แล้วโอ้โหฟังก์ชันโคตรเยอะ การใช้งานทั่วไปปัดขวาเนี่ยก็จะเป็นพวกข้อมูลต่างๆ ที่เขาเป็นแบบ shortcut เป็น list มาให้นะแต่ถ้าเกิดว่าปัดซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เขาสามารถทำได้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนข้อความต่างๆเนาะนี่ก็มาครบนะครับผมอ่านภาษาไทยได้ แล้วก็บนลงล่างก็จะเป็น shortcut เข้าสู่เมนูต่างๆ นั่นเองมีไฟฉายนะ ใช้ตอนกลางคืนก็ค่อนข้างสะดวกเลยตัวนี้สว่างเหมือนกัน แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยความสว่างแล้วก็ปรับมาเลยครึ่งไปนิดนึง ตัวนี้ก็สู้แสงได้เหมือนกัน นั่งเหงาๆไม่มีอะไรทำตัวเรือนก็มีเกมติดมาให้ 2 เกมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครตั้งค่าการแจ้งเตือนหรือว่าวัดอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่ก็สามารถใช้ได้เกือบเดือนเลยนะ แบตของเขาเนี่ย300 มิลลิแอมแต่ส่วนเราเนี่ยก็จัดเต็มทุกฟังก์ชันอยู่แล้วก็ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะในการใช้งาน แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยเนี่ยเราก็ลองโทรไลน์เข้ามานะ
Okay.
มันก็จะแจ้งเตือนเป็นแบบข้อความนั่นเอง ใช้งานกับมือถือก็ดาวน์โหลดแอป Glory Fit อันนี้ได้เลยทั้ง iOS แล้วก็ Android ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ เชื่อมต่อง่ายมากเลือกอุปกรณ์แล้วก็จับคู่ผ่านบลูทูธกดยินยอมเสร็จโอ้โห อย่างแรกเลยต้องเข้ามาเปลี่ยน Watch Face นี่แหละเขามีมาให้เลือกเยอะมากๆเลยนะอันนี้เท่นี่อยู่ด้านล่าง ก็มีมาให้เลือกกว่า100แบบเลย หรือว่าจะมา custom ใช้รูปจากมือถือ แล้วก็ใช้รูปของเราเองก็ได้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีทำได้หมดนะ ถึงแม้ตัวเรือนจะไม่มี GPS แต่ก็ใช้ข้อมูลจากมือถือได้กดผ่านแอปเนาะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วก็หน้าต่าง interface ดูข้อมูลกิจวัตรประจำวันอะไรต่างๆเนี่ยบอกมาค่อนข้างละเอียดแล้วก็ดูง่ายมากๆเลยนะ แถมยังบอกบทวิเคราะห์หรือว่าค่าเฉลี่ยด้วยว่าเราอยู่ในเกณฑ์เกินหรือว่าต่ำเกินไปหรือเปล่า อันนี้คือเราตั้งเอาไว้ให้เขาวัดทุก 10 นาทีเลยโอ้โหมาโคตรละเอียดไม่ต้องกดวัดเลย ถ้าเกิดไม่อยากจะเปลืองแบตก็ไปลดความถี่ได้เลย และที่ในตัวเรือนมันตั้งค่าไม่ได้ก็จะเป็นความถี่อัตราการวัดพวกชีพจรต่างๆเนาะรวมถึง SpO2 ด้วย อันนี้ก็วัดอัตโนมัตินะ เราก็ตั้งไว้ทุก 10 นาที แล้วก็การแจ้งเตือนนี่ โคตรเยอะเลย แอปที่มันโชว์เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมา แต่ตัวอื่นก็รองรับนะ แต่ว่าจะเป็น Other หรือว่าอื่นๆ ที่มันจะโชว์ขึ้นมาในการแจ้งเตือนนั่นเอง ส่วนการตั้งค่าอื่นก็มาครบในแอปเลย
มาดูในส่วนของราคากันบ้างดีกว่า ฟีเจอร์จัดเต็มตัวเรือนสวยขนาดนี้น่าจะหลายพันใช่ไหม แต่ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,290 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะ ตัวเรือนเนี่ยก็ใส่ได้ทุกไลฟ์สไตล์เลย ฟังก์ชันเยอะ เท่านี้ยังไม่พอเขามีแถมสาย Magnetic Strap แบบคละสีให้อันละก็ 299 บาทเลยนะ ยังไม่จบมีแถมหูฟังอีก โอ้โห แถมเยอะไปไหนตัวนี้ก็ 299 บาทเหมือนกัน ก็จะเป็นหูฟังจาก Kavvo นั่นเอง ต่อที่2นะเกิดว่าซื้อผ่าน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเขาก็จะมีส่วนลด 10%นะ กดติดตามทางร้านแล้วก็รับโค้ดไปได้เลย ของแถมเกือบพันราคาตัวเรือนก็ 1,290 บาทเท่านั้นเองนะ
ส่วนใครที่อยากได้หน้าจอแบบเหลี่ยมๆหรือ Smart Watch จ๋าๆเนี่ยก็จะเป็น Cyber S1 อีกหนึ่งรุ่นในซีรีส์เดียวกัน มีสี Black Flat Band แล้วก็ Base Marine Strap นะ หน้าจอจะอยู่ที่ 1.83 นิ้ว ฟีเจอร์การใช้งานอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันนะ Bluetooth 5.2 ไม่หลุดยากด้วยนะ ตัวนี้ Bluetooth Calling มีมาพร้อม ดีไซน์สวยหรูหราเหมือนเดิม แต่ราคาอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับตัว Cyber S1 นั่นเอง
เป็นไงกันบ้างสำหรับ Kavvo Cyber RH1 ตัวนี้ก็วัสดุตัวเรือนพรีเมียมฟังก์ชันเยอะร้อยแบบกว่าการออกกำลังกายแล้วก็ฟังก์ชันสุขภาพก็มาครบเลย รองรับ Bluetooth Calling คุยสายรับสายได้กันน้ำ IP68 แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเขารับประกัน 1 ปีเต็มเลย โอเค ในส่วนของลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปต้องคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย